แล้วแล้วของหนองบ้านเจ้อ มันไงบ่รู้บอกว่า
มื้อนี้ ฝันว่างใดก็แม่
วันมาปิงจับยายทั้งสองขาเด้อ
งวดเนี่ย
ปิง
ฝันฝันแตะมือ
กำทั้งมืออยู่เนี่ยจับอยู่เนี่ยจับอยู่เนี่ย
อ๋อฝันแตะมือเหิง
สองสามมือนี่ละ
สองสามมือ อืม เฮ้ยตีว่างได้ล่ะ
แปดหยังแล้ว
อืม
จับยายยังแล้ว
ตีเป็นแปดตีปิงไหม
จ้า
อืมตีเป็นแปด
ปิงเป็นแปด
แปดยังล่ะเหรอ
ขาสองขาว่ามันสิสองแปดแปดสอง
แปดสองสองแปดติ อ๋อ
จับสองขาเลยกำคึกมุกมุกมุก
เลียดออกบ่
บ่
อ๋อเลียดบ่ออก
อืม
กำคึกมึกยืนบ่
มันจับอยู่มันมาตั้งเด เอิ้นหาคนมาเอาออกให้กับพี่ได้กับพ่อมาเอาออกให้
อ๋อบ่มีผู้เอาออกให้ อืม ฝันจังที่มันถือบ่แม่มันแม่นบ่
ยายกับบ่จักที่กันแล้วยายก็
บ่ แล้วงวดก่อนฝันว่างใดงวดก่อน
โอ้ยฝันว่า ถ้าเลขมันมีหายายฝันว่าเลขมันออกอายุเจ้าฮะ อายุเจ้าหา อันจะเกิดพศห้าร้อย คอยไปเถียงเขาว่าคอย ห้าร้อยยังคอยได้หกสิบกว่าดอกกันนะมา
อ๋อ
ไปเถียงเขาอยู่เขาว่ามีหาร้อยมีหา เจ้า คอยยังว่าคอยได้หกสิบแล้วยังมีมาหาสิบยังไงแบบนี้
อ๋อเพิ่นว่าในความฝันเพิ่นว่าอั่นอีแม่ เลขอายุห้าว่าเถาะไม่เลขห้าว่าเถาะ
หาศูนย์หายังไปแล้ว
ห้า ห้าศูนย์บัดนี้อีแม่ก็เลยไปเถียงเพิ่น
ไปเถียงเขา เออเถียงว่าคอยได้หกสิบกว่าปีแล้วยังมาหา
เถียง อืมได้หกสิบกว่าปี อ๋อ วันนี้งวดงวดนี้ตี ตีตีเป็นแปดสองตี
อืมมันกัดทั้งสองขาเลย
<coughs> กัดสองขานี่ตีบิงเป็นแปด
อืมสองขาแบบ
สองขานี่ก็เป็นสอง เออ
มาท่านมาจ้า
นี่อยู่อันตลาดโกสุมพี่น้อง นะครับมาซื้อเท่าพี่น้องขี่รถมาจากขอนแก่นจากขอนแก่นโกสุมนี่จากโลเฮ้ยเมียห้าสิบโลบ่
ยายบ่ค่อยดักดอกยายบ่ค่อยเที่ยว
สี่สิบสี่สิบแปดโลบ่หรือสี่สิบห้าโล พูดอ่ะมึงดูสี่สิบกว่าโลพี่น้องอยากกินเท่าพี่น้องปันแม่ม่านนะสอ ขี่รถ ปันแม่ม่านอีแม่แล้วว่าไปตลาดตลาดยังก็แม่
ทางเดินเลาะปากออมสินนั่นละ
ตลาดคนเดินเตะ
เออปากออมสินทางอำเภอจ้าหลังอำเภอ
อ๋อเมื่อนั้นก็มาซื้อเท่าอยู่นี่ล่ะ
เออวันนี้เขาตั้งไปพูด
ก็มาซื้ออัน ซื้อผักแล้วอีแม่นี่จำได้บ่
จำได้อยู่
เต้แสดงว่าความจำดีท่าน บ่เท่าตัวท่าน เอาคุณแม่ให้เลขแปดห้าแปดสองเต้
แปดสอง
แปดสองเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี พี่น้องเบิ่งคุณแม่เราฝันว่าปิงจับขาเรา นะครับจับจับขาเราสองขาเราตีแปดสองสองแปดพี่น้อง งวดก่อนๆเราฝันว่า มีผู้มาบอกอายุเราห้า
อาศูนย์
เออห้า
ไปเถียงเขาว่าย้ายได้ สิบกว่าปีแล้วมาแต่หาศูนย์
เออเออเรา ไปเถียงเขาว่าหกกว่าสิบกว่าปีวะที
เออ
เออเลขไปออกห้า
หาศูนย์
ห้าห้าศูนย์จ้อยเห็นบ่ นั่นนะพี่น้องเราฝันแม่นที่พี่น้องยายฝันแม่นพี่น้องเนาะนี่คือยายฝันแม่นพี่น้องแม่นยายขายผักได้นี่ พี่น้องยายขันแม่นยกโกสุมพี่น้องเนาะ นี่ตลาดโกสุมพี่น้องนะครับบ่ใครมีคนดอกเพราะว่าเพิ่นออกไป เพิ่นออกไปถนนคนเดินเบิดพี่น้อง เออเพราะว่ามาซื้อเท่า สี่สิบกว่าโลพี่น้องจากขอนแก่นมาพี่น้องมันบ่มีแถวขอนแก่นพี่น้องมาซื้อแถวโกสุม เอา สำหรับเลข เลขคุณแม่ให้แปดสองเนาะแม่เนาะ แปดสองนะพี่น้องให้เราแปดสองอีแม่ซื้อว่าหยัง
แม่นาง
คุณแม่นางเด้อครับเด้อแม่นางผู้ใดผ่านมากโกสุมพี่น้องเอาอุดหนุนอีแม่เด้อพี่พี่น้องเด้อ อันแม่แม่นางขายผักยกโกสุมอันนี้กับมัดละจากบาทแม่ เนี่ยปงมัดบักไงพี่น้อง ผักมิตรมัดบักไง โอ้พี่น้องเดี๋ยวไปซื้อเท่ามาแล้วสิมาซื้อผักน้ำได้แม่เด้อ ยินบ่แม่ ซื้อเท่าแล้วสิมาซื้อผักน้ำ แม่นางขายผักอยู่โกสุมพี่น้องมาอุดหนุนเราเด้อพี่น้องเด้ออยู่หน้าเซเว่นอยู่หน้าเซเว่นพี่น้อง
คนพิการรักบ่ตำลำม่วงลำต้ม
เออ คุณบ่เอิดบ่อยาก ผักเพิ่น สิบบาทได้จน ไพ่เซ่สิแม่ ในหลายครับพี่น้อง เอาพี่น้องสำหรับ เลขคุณเมนางขายผักอยู่โกสุมพี่น้องเนาะให้แปดสองสองแปดพี่น้องเด้อนะครับไปซื้อเท่ากันพี่น้อง ไปซื้อเท่ากันพี่น้องบัดนี้ไปในตลาดคนเดินพี่น้องไปซื้อเท่าน้ำกัน ปลาแมงละง่ำพี่น้อง จานจากบาทเย่
ห้าสิบบาท
ป๊าดเอามาจะใส่
ไปสอนบึงกุยจ้ะ
พี่น้องเบิ่งแมงละง่ำเด้อ แมงละง่ำเบิ่งดูเบิ่งดูแมงละง่ำโกสุม เขตอื่นบ่มีเขาถามผมเบิดผมเห็นผมลาบเท่าน่ะ เขาถามว่าเอามาจะใส่ท่านว่า ขอนแก่นเขามีบ่บ่มีนอกจากจะไปซื้อโกสุมเด้อเท่ากับแมงละง่ำวางสิล่ะ มันถามเขาเห็นอยู่ในเฟซผมนะ เอามาจะใส่ก็อยากกินแต่ท่านว่า โกสุมพูแล้วเนาะ ผมก็ เป็นคนคือเจ้าเดลาสิเป็นหมอลำมันจังไดเป็นคนเนาะยายดิแม่ อืม อืมดู อืมถ่ายลงให้คนเบิ่งให้พี่น้องป้องปลายเบิ่งเห็นเห็นมันจะมาซื้อยกโกสุมนะพี่น้องเด้อนี่เด้อ นี่โกสุม
ปลาคอใหญ่ก็มี
คอใหญ่ตัวจักบาทใหญ่
ร้อยแปดสิบ
คนอ่ะร้อยแปดสิบบาทพี่น้องคอใหญ่ อันนี้แมงละงามจานละห้าสิบบาทเด้อพี่น้อง
ปลาเขาต่อยฟรี
แมงละงามจานละห้าสิบบาทยกโกสุม บ่มีหมึกอื่นมีอยู่โกสุมอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อแมงละงาม มีแต่อยู่โกสุมกับเท่าพี่น้องเท่ากับแมงละงามอยู่โกสุมนะครับอยู่เขตอื่นบ่มีพี่น้องอยากกินให้มากโกสุมอย่างเดียวพี่น้องโกสุมพีพี่น้อง โกสุมพีนะครับ สำหรับเลขแม่นางเราให้แปดสองสองแปดได้พี่น้อง แม่นางเราบอกเลขแปดสองสองแปดแล้วฝันว่าปิ่งจับขาเรา
ผู้ใดก่อน
เด้แม่นางขายผักเด้
เนี่ย
ครับ เราบอกเลขแปดสองสองแปด พอดีเอาไปลง YouTube ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งพอดีล่ะ เอาพี่น้องเฮาไปซื้อ เท่ากันอยู่ตลาดมันเป็นจังใดจะได้บ่ อ่าพี่น้องไปเบิ่งเท่ากันเนาะ อันนี้ยกโกสุมนะพี่น้องเด้อ ว่าท่านได้เท่าดอก แต่ว่าจะไปเบิ่งวันที่ใดบ่
นี่เราไปก้อย
เอาเอาปลาไปก้อยเตะ
บ่แม่ง
เขาเห็นเขาลงใน YouTube เขากินปลาดิบตัวยังซี่ล่ะกินฮอดหนูดิบ หนูดิบเอาแก้วใส่ค้นค้นค้นเบิ่งว่าซั่น ค้นค้นหนูดิบอีหลีแม่ผมขี้เดียดแห้งว่าซั่นผมเบิ่งประเทศอันเวียดประเทศทางอื่นแม่นบ้านเขาเด้
คือเด็กน้ำ
เอาพี่น้องไปซื้อเท่าก็บ่ได้คนมาจะได้แม่งละง่ำไปก้อยปลาตั้งสี่สิบแปดโลข่อยแม่เนาะมาแม่เนาะ ตั้งชุกตั้งขอนแก่นมาซื้อเท่าโกสุมแม่เนาะบ่สมคำซาคำลือพี่น้องวันนั้นคุยว่อๆพี่น้องว่าเท่าโกสุมแซ่บหลายมีหลายน้องฮอดบ่ได้จะเอาจานนึงเดียวจานใดมันสด จานนี้เดี๋ยวมันสดเหรอ
แม่จะมาขายหยัง
จานนั้นมันวันต่อเบา
มันแกง
จานเดียวพอละ
อันนี้จานยี่สิบบาทเองนะจ๊ะรถจาน
เอาพี่น้อง
ยี่สิบบาทนั่นแหละดิ
นี่
ที่ต้องการไง
ได้แมงละง่ำเด้อพี่น้องเด้อไปก้อยมื้อนี้เอาแมงละง่ำไปก้อยครับ บ่ได้เท่าแมงละง่ำไปก้อยซื้อผัก เอาพี่น้อง เดี๋ยวโฆษณาก่อน แป๊บนึงเอาไว้หั่นล่ะ
อ้าวได้ไหมผักเจียวอ่ะ
บ่แม่ บ่ได้บ่มีเท่าแหม บ่มีเท่าย่างจนขาล่าบ่มีเท่าบ่เอาบ่มามื้ออื่นทางสิมาบ่ซั่น มื้ออื่นทางสิมาพี่น้อง มาบ่ได้กินเท่าดอกพี่น้องมาเสียเวลาอีกหมู่บ้านนี่ก็มาฮอดหมู่บ้านมาฮอดบ้านแพงเด้ ทำนี่ล่ะมันค่ำก็เลยกลับ ก็เลยบ่มาฮอดพี่มื้อนี้พอตั้งใจมาฮอดบ่ได้ พี่น้องบ่ได้กินเท่าดอกพี่น้องเนาะบ่ได้กินเท่าก็ยังได้ตัวเลขแปดสองอยู่เนาะแม่เนาะได้ตัวดีน้ำอีเมียอยู่เอาพี่น้องไปซื้อเด้อพี่น้องเด้อบ่ถือตัวผู้บ่ซื้อท่านอีเมียว่า อีหลีเด้ผู้บ่ซื้อก็บ่ถือเนาะแม่เนาะ เอาสุกๆมันๆสุขุทุกคนขาย ดีๆเด้อแม่เด้อนะครับลำๆรวยๆโศกให้มันสู่คน เอา ผักให้ลูกจะกำเนี่ย
จ้าจ้า
กำจักบาท
สิบบาทจ้า
กำหนึ่ง คือไปไว้ส่วนจะหอดขอนแก่นมันสิเขาจะปิดร้านก่อน เอาพี่น้อง ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะพี่น้องเด้อนะครับสำหรับเลข อ่าวิ่งบนวิ่งล่างลงให้มืออื่นนะพี่น้องสำหรับพี่น้องที่ถ่าติดตามรอคอยพี่น้องเนาะ บ่เบิ่งมืออื่นนะพี่น้องเด้อเลขบนตัวหนึ่งเลขล่างตัวหนึ่งที่ลงให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำกันนะครับมันนี่ก็อยู่ที่โกซุมพี่น้องมาซื้อกับข้าวกับน้ำนะครับมาซื้อเท่าแต่บ่ได้ได้แมงละง่ำไปก้อยพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีไม่แห้งสุขกูทุกคนสวัสดีครับ ย้ำแปดสองด้วยเมีย แปดสองบ่เน้นๆบ่ เลขไหม
ก็ฝันว่าจังซั่นล่ะ
แปดสองเนาะ เออฝันจังสั้นแปดสองสันนี่เมียว่าเอาพี่น้อง เอาจบคลิปเพียงแค่นี้แหละแม่นางเราให้แปดสองสองแปด